กบตัวเขียวเล่นอยู่กลางฝนกระโดดซุกซนเล่นบนใบบัวหนึ่งสองสามสี่ห้าหกตัวกระโดดไปทั่วไล่กินแมลง อบ อบเจ้ากบดีใจ กระโดดร้องไปอบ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  อบอบอบเจ้ากบดีใจประสานเสียงก้องไปอบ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  กบตัวเขียวเล่นอยู่กลางฝนกระโดดซุกซนเล่นบนใบบัวหนึ่งสองสามสี่ห้าหกตัวกระโดดไปทั่วไล่กินแมลง อบ อบเจ้ากบดีใจ กระโดดร้องไปอบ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  อบอบอบเจ้ากบดีใจประสานเสียงก้องไปอบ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  อบ อบเจ้ากบดีใจ กระโดดร้องไปอบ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  อบอบอบเจ้ากบดีใจประสานเสียงก้องไปอบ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  อบ อบ
สวัสดีค่ะเด็กๆ กลับมาพบกับคุณครูตองนะคะ คุณครูชื่อคุณครูสนิการธีรธราดล ประจำชั้นอยู่อนุบาลสามทับสองค่ะเด็กๆ วันนี้นะคะเราจะมาเรียนรู้ในกิจกรรมเสริมประสบการณ์นะคะ เสริมประสบการณ์วันนี้นะคะ คุณครูนะคะก็จะมีตัวอย่างนะคะ สัตว์ที่กินทั้งเนื้อสัตว์ สัตว์ที่กินทั้งพืช แล้วก็มี แหล่งอาหารนะคะ แล้วก็แหล่งที่อยู่ของสัตว์ต่างๆนะคะ เดี๋ยวเรานะคะมารับชมเกร็ดความรู้กันเลยค่ะเด็กๆ มาเลยค่ะ
เดี๋ยวเราไปเรียนรู้อาหารของสัตว์แต่ละชนิดกันนะคะ เด็กๆว่าจะมีกี่ชนิดกันค่ะ ไปเลยค่ะ ชนิดที่หนึ่งนะคะ จะเป็นสัตว์ที่กินพืชอย่างเดียวนะคะ เด็กๆจะได้แก่ ช้าง ยีราฟ ม้าลาย ควายนะคะ อันนี้จะเป็นตัวอย่างที่คุณครูยกตัวอย่างมาให้ดูนะคะ ซึ่งอาหารของเขาก็จะได้แก่ต้นหญ้า เมล็ดพืชต่างๆนะคะ เด็กๆ ต่อไปไปเรียนรู้สัตว์ชนิดที่สองกันนะคะ คือสัตว์ที่กินแต่เนื้อสัตว์อย่างเดียวค่ะ จะได้แก่สิงโต ตระกูลเสือต่างๆ แล้วก็เหยี่ยวหรือนกอินทรี แล้วก็จระเข้นะคะ ซึ่งสัตว์ชนิดนี้นะคะ จะออกล่าเหยื่อเองนะคะ เด็กๆ จึงจำเพาะให้สัตว์ชนิดนี้นะคะ เป็นสัตว์กินเนื้อค่ะเด็กๆ ต่อไปนะคะ เดี๋ยวเรานะคะ จะไปเรียนรู้ในสัตว์ชนิดที่สามกันเลยค่ะ เด็กๆ ไปเลยค่ะ สัตว์กินทั้งเนื้อและพืชนะคะ เด็กๆจะได้แก่ไก่ เป็ด ปลา เต่านะคะ อันนี้จะเป็นตัวอย่างที่คุณครูยกตัวอย่างมานะคะ ซึ่งไก่กับเป็ดนะคะ จะรับประทานทั้งเมล็ดข้าว เมล็ดพืช แล้วก็หนอนนะคะ ส่วนปลาและเต่านะคะ จะรับประทานลูกยุง ลูกปลา แล้วก็ผักบุ้งนะคะ เป็นอาหารค่ะเด็กๆ
ค่ะเด็กๆก็ได้รับชมเกร็ดความรู้กันไปแล้วใช่ไหมคะ เดี๋ยวเด็กๆนะคะ หยิบใบงานเสริมประสบการณ์ขึ้นมาเลยค่ะเด็กๆ
ต่อไปนะคะ เด็กๆเตรียมใบงานเสริมประสบการณ์ใบงานนี้ขึ้นมาเลยค่ะ ให้เด็กๆนะคะ เขียนชื่อของตนเองนะคะ เด็กหญิง คุณครูชื่อเด็กหญิงสนิการธีรธราโดน นามสกุลด้วยนะคะ เด็กๆ แล้วก็ชั้นอนุบาลสามทับสองนะคะ เขียนเลขสองลงไปด้วยนะคะ ต่อไปสัญลักษณ์ค่ะ ของคุณครูเป็นออ่างนะคะ คุณครูก็เขียนออ่างตัวใหญ่ๆเลย ของเด็กๆนะคะ เป็นพยัญชนะตัวอะไรนะคะ ให้เด็กๆเขียนลงไปในช่องสี่เหลี่ยมตรงนี้นะคะ เขียนตัวใหญ่ๆเลยนะคะ จากนั้นนะคะ เมื่อเด็กๆเขียน ชื่อชั้นและสัญลักษณ์ของตนเองเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาดูใบงานกันเลยค่ะ ว่าวันนี้นะคะเป็นใบงานเกี่ยวกับอะไรนะคะ เด็กๆ วันนี้นะคะเป็นเป็นใบงานเกี่ยวกับอาหารของสัตว์ค่ะเด็กๆ ซึ่งสัตว์นะคะจะรับประทานอาหารอะไรบ้าง เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ สัตว์ชนิดที่หนึ่งค่ะ สัตว์บางชนิดกินแต่พืชอย่างเดียวนะคะ เช่น พืช พืชก็ได้แก่เช่นหญ้าใบไม้ค่ะเด็กๆ ได้แก่นะคะ ม้า วัว ควาย ยีราฟ ช้าง ส่วนสัตว์บางชนิดกินแต่เนื้อสัตว์นะคะ กินแต่เนื้อสัตว์อย่างเดียวเลยนะคะ เด็กๆ ซึ่งจะได้แก่สิงโต เสือ นกอินทรีค่ะเด็กๆ และสัตว์ชนิดสุดท้ายนะคะ สัตว์ที่กินทั้งพืชและเนื้อสัตว์นะคะ เช่น หมี ไก่ค่ะเด็กๆ เดี๋ยวเรามาดูรูปภาพกันนะคะว่าตรงหรือเปล่า สัตว์ที่กินแต่พืชอย่างเดียวนะคะ ใบงานนี้เขาให้สัตว์ทั้งหมดสองชนิดนะคะ ซึ่งได้แก่ยีราฟ แล้วก็ควายค่ะเด็กๆ ซึ่งยีราฟและควายนะคะ จะรับประทานอาหารนะคะ เป็นใบไม้ เป็นหญ้านะคะเด็กๆ หรือบางหรือสัตว์บางชนิดนะคะ อาจจะรับประทานผลไม้ในป่าด้วยนะคะเด็กๆ ต่อไปค่ะ สัตว์ที่กินแต่เนื้อสัตว์นะคะเด็กๆ ซึ่งได้แก่เสือค่ะ อันนี้จะเป็นเสือโคร่งนะคะ ลายเสือโคร่งจะเป็นแบบนี้นะคะเด็กๆ ซึ่งเสือโคร่งนะคะกำลังจะกินเนื้อควายเลย ต่อไปค่ะเด็กๆ อันนี้ใครตอบคุณครูได้บ้างคะ นกอะไรเอ่ย ติ๊กตอก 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 ภูมิใจบอกว่านกอินทรีครับ โอ้เก่งมากๆเลยนะคะ นกอินทรีกำลังใช้เท้าคีบอะไรขึ้นมาคะเด็กๆ คีบเนื้อสัตว์แต่จะเป็นเนื้อสัตว์อะไรนะ คุณครูก็ไม่แน่ใจนะคะ เด็กๆคิดว่าเป็นอะไรคะ น้องเพิร์ทบอกว่าเป็นปลาครับ โอ้เก่งมากๆเลยค่ะ ต่อไปนะคะ สัตว์ที่กินทั้งพืชและเนื้อสัตว์นะคะเด็กๆ ได้แก่ หมี และไก่ค่ะเด็กๆ ซึ่งหมีนะคะก็จะกินทั้งหญ้าแล้วก็เนื้อปลานะคะ เด็กๆ ส่วนไก่นะคะก็จะกินทั้งเมล็ดข้าวใช่ไหมคะ เมล็ดข้าวก็เป็นพืชนะคะเด็กๆ แล้วส่วนเป็นเนื้อสัตว์นะคะ ไก่ก็จะกินพวกหนอนนะคะ ไส้เดือนอย่างนี้นะคะ เป็น เป็นต้นนะคะเด็กๆ เดี๋ยวคุณครูนะคะ จะให้ดูตัวอย่างนะ แต่ก่อนที่ครูจะให้ดูตัวอย่างนะคะ ให้เด็กๆนะคะ ไประบายสีรูปภาพนะคะ สัตว์แต่ละชนิดนะคะ ให้เรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวคุณครูให้ดูตัวอย่างนะคะ อันนี้เป็นตัวอย่างของคุณครูค่ะเด็กๆ อ่ะเด็กๆเห็นหรือเปล่าคะ เห็นแล้วใช่ไหมคะ เดี๋ยวเรามาทบทวนกันอีกหนึ่งครั้งนะคะ สัตว์ที่กินแต่พืชอย่างเดียวนะคะ ได้แก่ ยีราฟ และควายค่ะเด็กๆ ต่อไปสัตว์ที่กินแต่เนื้อสัตว์อย่างเดียวนะคะ ได้แก่เสือ นกอินทรีค่ะเด็กๆ ต่อไปสัตว์ชนิดสุดท้ายค่ะ สัตว์ที่กินทั้งพืชและเนื้อสัตว์นะคะ ซึ่งได้แก่ หมี และไก่ค่ะเด็กๆ เด็กๆเก่งมากๆเลยนะคะ คนไหนเสร็จแล้วบ้างเอ่ย ค่ะ ถ้าคนไหนเสร็จแล้วนะคะ อย่าลืมถ่ายรูปส่งให้คุณครูดูด้วยนะคะ เดี๋ยวคุณครูนะคะ จะรอส่งสติกเกอร์ตอบกลับไปด้วยนะ
เด็กๆก็ได้รับความรู้กันไปแล้วใช่ไหมคะ แล้วก็ได้ทำใบงานไปด้วยใช่ไหมคะเด็กๆ แล้วก็ได้เรียนรู้เกี่ยวกับสัตว์ที่รับประทานอาหาร มีอะไรบ้างนะ มีพืช มีเนื้อสัตว์ แล้วก็มีกินทั้งพืช แล้วก็กินทั้งเนื้อสัตว์ด้วยใช่ไหมคะเด็กๆ โอ้โห เก่งมากๆเลยนะคะ วันนี้เราก็ได้รับความรู้กันไปมากมายเลย ก่อนที่เราจะจากกันไปนะคะ คุณครูนะคะอยากให้เด็กๆนะคะหมั่นดูแลตัวเอง รักษาสุขภาพด้วยนะคะ เพราะว่าในช่วงนี้นะคะ ไวรัสโคโรนานะคะระบาดเยอะเลยนะคะ คนติดเยอะแยะเลยนะคะ ให้เด็กๆดูแลตัวเองด้วยนะคะ ไว้พบกันใหม่ในวัน ศุกร์นะคะเด็กๆสำหรับพรุ่งนี้นะคะ เป็นการเรียนรู้เกี่ยวกับครูหมิวและครูอาร์ตใช่ไหมคะ คุณครูตองนะคะ อยากให้เด็กๆทุกคนนะคะ ตั้งใจเรียนด้วยนะคะ อย่าลืมถ่ายรูปส่งมาในไลน์กลุ่มของเราด้วยนะคะ เด็กๆ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ